คงไว้แต่ มอต้นบอก
มมปลายไม่มปลายมหกอะคือลีลาศ
มอปลายมีอะไรอยู่ เออ
ที่เหลือก็เรียนพละปกติ
ก็จะมีตะกร้อมีฟุตบอลเหมือนเดิมมีบาสเหมือนเดิมแหละ กีฬาสากลน่ะนะอาจจะไม่มีพวก พวกที่มันเป็นกีฬาไปแข่งจริงๆอาจจะอยู่โรงเรียนกีฬาอย่างเงี้ยพวกมวย
อืม
บอลไม่มี
ยกน้ำหนักอย่างเงี้ยพวกอะไรต่างๆก็จะอยู่กีฬาได้
ส่วนมากสอนแต่บาส เรียนบาสมาสี่ปีติดเลย
อืมไม่น่าละสูง
ช่วงนี้บาสกำลังดัง
ใช่เดี๋ยวนะครับหักลงให้พี่อิงได้ไหม
มีหรือมัน
ขอบคุณครับ ยังครับ
ยังยังยัง ยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บ
นิดนึงนะ
อย่าเพิ่ง อย่ากระตุกเท้านะ
อืมเริ่มแล้ว อันเนี้ยเจ็บแล้ว
เริ่มหรือยัง
อันเนี้ยเจ็บแล้ว
ชอบให้ได้ลุ้นตลอดแก
ขอโทษครับ
กัดฟันไว้ โอ้อยู่ในเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอาใหม่อ่าอย่าสู้กัน
แต่จะหลุด
อย่าสู้
แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ขอพักก่อน
โอเค
โอ้ย
อ่ะอันนี้รอบเดียว
ไม่รู้กันเดี๋ยวขอจัดจัดจัดกัน
อ่ะโอเคครับปิงขอดูด้วย อืม
เออออกแล้วออกแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นานไปนิดหนึ่งครับ
โอ้มันอยู่มันอยู่ข้างในเลยอ้วน
ใช่ อยู่นานไปหน่อย
เออปล่อยนานโพด
ใช่ แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะอยู่นะคะ
โล่งไหมมันจะออกแล้ว
พ่อขาดู
จริงๆตะกี้เราไม่เจ็บนะตอนนี้เราเจ็บแล้ว
เท่านิ้วชี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
เออ
เอาแล้วค่ะไม่เอาค่ะ